โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Grounded นะครับเป็น part ที่ สิบ แล้วนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ฝากกดคนละหนึ่งไลค์โอเคปะโอเคไปละ แล้วก็ใน part นี้นะครับผมผมจะ อ่าไปตามหาแมลงเต่าทองนะครับ ซึ่งที่บ้านผมเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ ผมเคย เคยหาไว้หลายตัวนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมได้ทำการเอาไปซ่อมกรงซ่อมเกาะอะไรพวกนี้มันหมดแล้ว แล้วก็แมงเต่าทองเนี่ย ถ้ามันจะมีใน map ใช่ไหมก็คือมันจะมีเว้ยแต่ถ้ามันหายากมันเลยแม่งก็หายากชิบหายเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมน่าจะเตรียมของไว้แค่นี้นะครับ น่าจะไปตามหามันได้แล้วเนาะ มีสมูทตี้มาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของเกราะของอะไรเนี่ย เป็น spider นะครับที่ผมจะเอาไปแล้วก็บวกกับ eye patch มันอ่านว่า eye patch นะครับผมก็จะบวก damage แล้วก็อ่า บวก attack stamina แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงนะครับผม ที่แรกที่ผมจะตามหาแมลงเต่าทองนะครับ ผมคิดว่า จะไปตามหาแถว ที่ไหนดีวะ แถวนี้แล้วกันนะครับ แถวรังมดนะครับผม แถวตามบึงบ่อน้ำ น่าจะไม่ยากนะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ เมื่อวันก่อนผมเห็นแมลงเต่าทองอยู่แถวนี้นี่ว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวิ่งไปดูก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราเจอแมลงเต่าทองแล้วครับ แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่รังของแมงมุมว่ะ ตรงนู้นไง แต่ว่า เห็นทีเราต้องกำจัดไอ้แมงมุมบ้าพวกนี้ก่อนนะครับ
Hello.
ไม่งั้นเราโอ้ยมีทั้งสองตัวเนี่ย ไงดีวะ โอเค แมงมุมพวกนี้ไม่น่าจะ ได้กินขี้ตีนแล้วหรอกนะครับ อืมอืม พี่เอาเรื่องว่ะ สงสัยเราต้องเปลี่ยนชุดเกราะใหม่แน่นอนเลยวะ
Hydration is the key to performance.
ไม่งั้นสู้แมงเต่าทองไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย โอเค ตัวที่สองครับแมงมุมนะ นี่เรายังแบบไม่ได้ไม่ได้อะไรกับแมงเต่าทองอะ โอ้ตีเข้าด้วย บอกบอกก่อนฮะ หลบหลบหลบ หลบหลังหญ้าน่าจะมีประโยชน์เหมือนกันฮะ โอเคตายครับตัวที่สอง เมื่อกี้มันกัดเห็บอยู่นะ ผมว่า แต่ว่าแมลงเต่าทองของผมไปไหนแล้วเนี่ย น่าจะเข้าช่องนี้ไปนะ ขอเคลียร์ทางก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันสู้กับอะไรอยู่อะ ตาแดงอยู่นะครับ ตอนเนี้ย สู้กับอะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะโซโล่มันตรงนี้เลยแล้วกัน ตัวแรกหนึ่ง ต้องหลบนะครับ แมงเต่าทองนี่น่าจะอะไรไม่ยาก ไม่โดนหรอกไอ้หนู ไม่โดนไม่โดน เรียบร้อยครับตัวแรก แมงเต่าทองนี่ตีไม่ยากนะ ถ้าเราแบบรู้สตรงสเต็ปมันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันอย่าให้มันตีโดนนะ ถึงขั้นแบบจุกนะครับ โคตรแรงบอกเลย ตีแต่ละทีอ่ะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาตัวที่สองกันเลยนะครับผม เราต้องการเยอะมาก เพราะบ้านเราแม่งหมดเกลี้ยงเลยเว้ย แมงเต่าทองไม่เหลือเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงแถวๆข้างบนแมปแล้วนะครับ ตรงนี้ ในส่วนตรงนี้ แล้วผมก็ได้ทำการมองหาแมงเต่าทองแล้ว มันก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมได้ยินเสียงมัน มันเหมือนสู้กับอะไรกับสักอย่างนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็แถวนี้นะครับ เป็นรังของผึ้งด้วยนะ ผึ้งเนี่ยอยู่เยอะกันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าข้างในของรังผึ้งอ่ะ มันมีอะไร มันอาจจะมี ชิ้นส่วนอะไรดีๆสักชิ้นส่วนก็ได้นะ ผมว่านะ เดี๋ยวเราจัดการแมงเต่าทองตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับตอนนี้ เฮ้ย ตรงนี้มีแมงมุมนอนอยู่ด้วยนะ รอมาที่กว้างๆครับผม เฮ้ย ข้างบนนี้ครับ อีกตัวนึงนะครับ โอ้โห ใกล้ๆเลย ตรงนี้สองตัว อุ้ย โอ้โห แรงจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะครับผม โอเคฮะ ผมวิ่งมาถึงแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะทำ เอ่อ สปาไว้ อุ้ย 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 <laughs> วูฟสไปเดอร์ เอาเจอยุงไอ้นี่อีกแหละ ผมคิดว่าผมน่าจะทำเตียงไว้ตรงนี้นะครับ เวลาตายปุ๊บจะได้เกิดตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องวิ่งไกลนะครับผม เดี๋ยว เราน่าจะขาดแค่ใบ cover นะครับ แล้วก็จัดการให้ยุงเลยนะ ยุงมันตีเราทีเดียวตายเลยนะ เกาะระบางมากครับตอนเนี้ย ทำไงดีวะ สลัดออกจากไอ้ยุงนี้ได้ ไม่หลุดอีก ตรงนี้มีค่าความรู้ด้วย โอ้โห เยอะ เดี๋ยวขอวิ่งไปไกลๆก่อนละกัน ตอนนี้ผมไม่อยากจะเสี่ยง ไม่อยากจะสู้กับมันแล้วผม wolf spider อยู่นะครับ แมงมุมที่โหดที่สุดในเกม เรามาอยู่กับแมงเต่าทองด้วยดิ ทำไงดีวะ ซึ่ง ผมคิดว่าเราก็น่าจะการมันทีละตัวทีละตัวนะครับผม <laughs> แน่นอนว่า ขอพักเอา stamina ก่อน ปั๊บ ปั๊บ เอื้อ โอ้โห โอ้โห ทีเดียว เอื้อ โดดหลบไม่ทัน <laughs> แม่งโคตรเก่งเลย แต่ไม่เป็นไรครับผม ผมก็วิ่งไปใหม่ เพราะว่าเกิดตรงเนี้ยนะ <laughs> แน่นอน ยังไงเราก็ได้ เกาะแมลงเต่าทอง ซึ่งเกาะแมลงเต่าทองมันเป็นเกาะที่แบบ น่าจะ เคลียร์ยุงนั้นมาอีกอะ ใช่ปะ มาหาเราปะน่ะ โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องล่อออกไปที่โล่งๆนะ ไปไปไปไม่ไม่ไปไม่ มา โอเค มาโลด มาโลด Come on เอาหายโกรธง่ายจังล่ะ บอกให้มาแม่ เอื้อยัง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 เกือบแตก อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ เออ อุ๊ยหลบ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  ใช้วิชาชั้นเชิงนะตอนนี้ หลบแล้วนะ ตีเทียนนี่แล้วก็วิ่งหนีครับผม <laughs> ไม่กล้าบวกตรงๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันจะวิ่งใส่เราละ ข้างหลักละ โดด เบ๊เรียบร้อยอะ <laughs> โอ้กว่าจะได้ครับตัวที่สองครับผม <laughs> ลำบากอยู่นะ แล้วคือตัวที่สามอะประเด็นก็อ้าว หายไปไหนวะ อย่าบอกนะ อยู่กับแมงมุมแมงมุมหาย แมงมุมเดินไปนู่นแล้วครับ สบายเราแล้วตอนเนี้ย มานี่มานี่มานี่ อุ้ยตกใจนึกจะวิ่งใส่นะผม <laughs> เร็ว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  รอนมารอนมา เดินเร็วๆหน่อยอีหนูตัวที่สามของเราในวันนี้ครับ มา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 เร็วๆเดี๋ยวแมงมุมจะกลับเข้ามาเข้ารังของมันเราจะแย่นะครับแมงมุมน่าจะกัดเราทีเดียวตายเลย เอ็นอุ้ยเขียว เขียวอุ้ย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  <laughs> เป็นเต่าทอง เอื้อ <laughs> แม่งเอ้ยขาหลบแล้วไม่เป็นไรฮะเอาใหม่เอาใหม่ แน่นอนเราเกิดตรงนี้เราเล่นได้นะครับผม แต่ว่า เราตีได้กี่ทีวะเนี่ยขวานของเราจะพังแล้วอ่ะท่านผู้ชม ขวานเราจะพังแล้ว โดด โอเคหลบก่อนหลบก่อน <laughs> ตีอย่างเงี้ยเป้ง เอ้าตายเหรอ เฮ้ย อาจจะเป็น damage ที่เราสะสมไว้ก็ได้นะ <laughs> แน่นอน โอเคเดี๋ยวเรา น่าจะ ได้อีกตัวสองตัวมั้งเนาะผมว่า อยากลองกับผึ้งไหมผมว่าอยากลองกับผึ้งนะแต่ว่ามันน่าจะแบบเหมือนในชีวิตจริงอย่างเงี้ยหลุมต่อยแล้วหมดหมดฝูง โอเคเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเราเราค่อยมา โซโล่กับมันดีกว่านะ หนึ่งต่อร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ว่ารังมันก็น่ากินนะน้ำผึ้งอร่อยนะถ้าทุกคนเคยกินนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เหมือนเราเคย เฮ้ย ตัวนั้นมีหิ่งห้อยด้วยหิ่งห้อยอยู่เยอะจัง เฮ้ยมัน หิ่งห้อยเยอะมากครับตอนนั้นเราตามหาหิ่งห้อยแต่ว่ามันไม่เจอนะ เราเคยตามหาใน อี พี ที่เจ็ดนี้แหละ <laughs> แต่ว่ามันมาอยู่เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่เกิดวะ ตอนที่เราวิ่งหนียุงมาเหมือนเราจะเจอพลังงานแถวๆนี้นะโอเคตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคบไฟมานี่ว่ะ
Safety first.
เราได้ยินเสียงแมงเต่าทองแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าแมงเต่าทองมันอยู่ใกล้กับยุงอะดิ ยุงเนี่ยมัน ตั้งแต่ในชีวิตจริงยันในเกมมันโคตรน่ารำคาญเลยนะ <laughs> ผมว่า แมงเต่าทองก็อยู่ไหนวะ อ๋อ เป็นไม่ใช่ยุงไอ้บ้าหิ่งห้อย เฮ้ย เดี๋ยวเราทำการล่าหิ่งห้อยใน part สองในแถวนี้ดีกว่า แถวนี้แม่งโคตรเยอะเลยอะ โอ้ เราไม่รู้ก่อนว่ามันมีเยอะขนาดนี้ ตอนนั้นเราวิ่งตามหาทั้ง map จริงๆนะ แต่ว่ามันตรงมันไม่มีอะ มันเพิ่งมามีอะ เป็นไปได้ไงวะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาแมงเต่าทองนะ ผมตัวที่สี่กันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งทำการ หาแมลงเต่าทองนะครับ แล้วก็วิ่งมาเฉียดบ้าน แล้วก็ถือโอกาสมาซ่อมเกราะแมลงเต่าทอง แล้วก็ใส่ไปเลย แล้วก็ซ่อมของต่างๆนะครับผม มันหายากแล้วครับ ตอนนี้ผมหาได้แค่สามตัวเองนะทั้งแมป ยังไม่เห็นตัวที่สี่ตัวที่ห้าเลยนะ ขอหาสักห้าตัวนะครับผม น่าจะห้าตัวนี้น่าจะใช้ได้อีกนานนะครับผม รู้ว่า โซนไหนที่ผมยังไม่ได้ไปนะ ตัวนี้ผมก็มาแล้วนะ โซนเนี้ย ตัวแรกนะ ที่ผมเจอตรงนี้ก็โซนนี้นะ ก็วิ่งไปทางโซนหนองน้ำ ปกติโซนดอกไม้เนี่ยแมงเต่าทองน่าจะอยู่เยอะนะ แต่ว่ามันหายไปไหนหมดไม่รู้นะ <laughs> เออเจ็บ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอตัวที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่สี่ก็อยู่บริเวณ เอ่อ ต้นโอ๊กนั่นเอง <laughs> คือต้นโอ๊กนี่มันมีแมงเต่าทองเยอะอยู่นะ แต่ว่าบางโอกาสนะผมว่านะ เนี่ยผมมีเกราะแมลงเต่าทองนะ สามารถหนึ่งหนึ่งกับมันได้เลย เนี่ย โอ้โห แต่ว่าไม่ได้บล็อกก็เจ็บเยอะอยู่นะ ใครดูบล็อก บล็อกมันก็ตีไม่ค่อยเข้านะครับ โอ้ก็เค้กลดน้อยกว่านะครับ ก็เราสามารถยืนบวกกับมันได้เลยอะ เออ เกราะแมงเต่าทองมันหนามากนะครับผม สำหรับผู้เล่นไหนก็คือแนะนำแนะนำผมเป็นคนนึงอะที่ชอบเกราะแมลงเต่าทองเอามากๆอะ คือแบบขนาด ขนาดแมงเต่าทองมันตีแรงขนาดไหนยังตีเราไม่ค่อยเข้าอะแต่ยกเว้น wolf spider นะแม่งอันนั้นโหดจริงนะผมแบบ สุดยอดอะตีไม่เข้านะ แต่ว่าเราก็ติดพิษอะ เอ้ยเอ้ยเอาตัวน้อยๆก่อนนะครับผมอาหารหมดตอนเนี้ยที่บ้านอาหารหมด ขอ ขอซัดได้มาหน่อย โอเคเก็บไปด้วยแล้วกัน ไปหาแมลงเต่าทองต่อครับผมโอเคครับ ตอนนี้ผมก็เจอตัวที่ห้านะครับ ผมคิดว่า วันนี้ผมน่าจะตามหาแค่ห้าตัวพอนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยวิ่งมาแบบรอบแมปแล้วรอบอีกนะครับ กว่ามันจะเกิด มันตามหายากยากยากมากๆเลยครับ แมงเต่าทองตัวนี้นะครับผม ซึ่ง ดูหัวของมันสิ มันก็แบบเกราะของมัน ค่อนข้างที่จะหนานะ คือผมไม่แปลกใจเลยทำไมมันเก่งกล้าสามารถขนาดนี้นะ เออ ลองให้มันชนมันก็เจ็บอยู่นะ อุ้ย รำคาญลูกแมงมุมจังเลย ต้องโยนแมงเต่าทองชนไป <laughs> โอเคสำหรับ part นี้นะครับก็ ทำการล่าแมงเต่าทองทั้งหมดห้าตัวนะครับผม แล้วก็ จุดต่างๆนะผมคิดว่าที่มันมีเยอะสุดนะครับของแมลงเต่าทองนะครับน่าจะอยู่บนเนินหินนะที่เราไปตอนแรกอะที่เราเจอยุง รู้สึกว่าจะอยู่แถวเนินนี้ปะเออแถวเนินนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิด สำหรับ part นี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับ part นี้ บ๊ายบาย
ラチャチャラリビラビビンラバリタンビンランベンランドワバラチャチャラリビラビビンラバリタンビンランベンランドワバラチャチャラ。